อย่างไรให้น้ำหนักลดหลังจากที่เราได้ goal มาแล้วว่าเฮ้ยเราได้ 10% นะครับเป้าหมายของเราคือ 10% weight loss มาแล้วเนี่ยเราจะไปอย่างไรปรับอย่างไรนะครับ intensive lifestyle modification นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำเสมอ ไม่ว่าเราจะลดน้ำหนัก 5% 10% 15% หรือ 20% นะครับไม่ว่าเราจะใช้ยา ไม่ว่าเราจะใช้วิธีการผ่าตัด การทำ metabolic bariatric surgery ก็ตาม หรือเทคนิคอื่นๆก็ตาม เราจะต้องมีคอนเซปต์การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ควบคู่กันนะครับ เริ่มต้นที่การกินนะครับ เน้นอาหารที่เป็น real food แล้วก็มีสารอาหารครบครับทุกคน อันนี้คือ key จริงๆในปัจจุบันนี้เนาะ บางคนอาจจะบอกว่าอาจจะมีการเติม meal replacement ในช่วงแรกๆนะครับ ซึ่งในคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ การกิน meal replacement ในช่วง 2-3 เดือนแรกนั้นช่วยลดน้ำหนักได้ดีครับ แต่หลังจากนี้ปุ๊บเราก็ต้องเรียนรู้การกินอาหารที่เป็น real food เนาะ เป็นอาหารที่เรามองเห็นแล้วว่าอันนี้แหละมาจากพืชพันธุ์ธัญญาหารมาจากเนื้อสัตว์มาจากสิ่งต่างๆที่เราหาได้จากอาหารในธรรมชาตินะครับ ในระยะยาวเราพบว่ามันจะเป็นการ ทำให้เรามีความ เขาเรียกว่าความคุ้นชินกับการกินอาหารที่เราสามารถเตรียมได้เองมากกว่าอาหารสำเร็จรูปนึกออกไหมเนาะ Diet Pattern สำหรับ Weight Loss ในปัจจุบันนี้นะจากข้อมูลต่างๆในปัจจุบันหมอจะเห็นว่าการที่เราเรียนรู้การปรับลด carb ยังเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนเอามาใช้ เพราะว่าการลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตมันจะสัมพันธ์กับการปรับเปลี่ยนเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลินให้ลดลงเนาะ carb กระตุ้นอินซูลินมาก การปรับ carb ลงมาจะช่วยเราได้มากนะครับ ซึ่งเลเวลการปรับมากน้อยนั้นขึ้นอยู่กับ ปัจจัยเสี่ยง ขึ้นอยู่กับภาวะสุขภาพในแต่ละคน บางท่านอาจจะเริ่มต้นด้วยการกิน low carb diet carb สุทธิน้อยกว่า 120 กรัมต่อวัน บางคนน้ำหนักตัวเยอะมากๆนะครับ คุณหมออาจจะแบบ intensive หน่อย อาจจะเป็นการปรับ carb ให้น้อยกว่า 50 กรัมต่อวัน เราเรียกว่าเป็น ketogenic นะครับ diet หรือว่า very low carbohydrate ketogenic diet นะครับ ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเนาะ การกินโปรตีนในระดับที่พอเหมาะนะครับ ตีค่าเฉลี่ยที่ประมาณไม่เกิน 1.5 กรัม per กิโล per day แต่ถ้าใครที่มีไขมันที่เยอะ สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ body fat เยอะ อยากให้เอาน้ำหนักที่เป็น fat free mass มาคำนวณโปรตีนนะครับ เราจะได้โปรตีนที่เหมาะสมกว่าการที่เราเอาน้ำหนักทั้งหมดมาคำนวณ เพราะว่าการบริโภคโปรตีนที่เยอะในคนที่อ้วนดื้ออินซูลินนั้น โปรตีนจะเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยทุกคน เปลี่ยนเป็นน้ำตาลใช่ถูกต้องครับ เพราะว่า น้ำตาลนะฮะ เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถ เกิดขึ้นได้จากสารอาหารหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นกลีเซอรอลเอง หรือว่า amino acid เองนะ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ควรจะเลือกโปรตีนที่มาจากธรรมชาตินะมากกว่าโปรตีนสำเร็จรูป อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ตัวเองจะ สอนแล้วก็แนะนำคนไข้เสมอนะครับ เพราะว่า <coughs> สิ่งใดที่อยู่ในธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่ บอกเราแล้วว่าเราควรจะได้รับนะครับ การที่เรากินอาหารแปรรูปโปรตีนหรืออะไรที่แปรรูปนานๆเนี่ยใน long term เนี่ยเราพบแล้วว่ามันไม่ได้ทำให้ร่างกายเรา keep นะครับในระดับ ระบบเผาผลาญฮอร์โมนหรือความสมดุลนั้นได้อย่างตลอดไปนะการที่เราปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องของการกินอาหารที่เป็น real food nutrient dense เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเติมไขมันดีทุกๆมื้อเนาะเป็นสิ่งหนึ่งที่ มีความเขาเรียกว่าช่วยให้เรื่องของการปรับเรื่องของอินซูลินเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็มีผลกับเรื่องของการลดน้ำหนักได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ในช่องสีแดงๆหมอจะเขียนว่าเป็น preference แล้วก็ adherence สองคำนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่า preference คือความชอบถูกไหมถ้าเราไม่ชอบกินแบบนี้ต่อให้มันจะดีแค่ไหนอย่างเงี้ยครับเราก็ทำได้ไม่นานเพราะฉะนั้นเราต้องชอบด้วยนะเราต้องพอใจพึงพอใจที่จะกินอาหารในรูปแบบนี้บางคนอาจจะบอกว่าคุณหมอ เป็นสายถนัดแบบ plant based เป็นสายถนัดแบบ low carb เป็นสายถนัดแบบ ketogenic diet แต่เป็น healthy keto อ่ะแบบนี้ก็ได้ครับตัวเองก็จะแบบไม่ได้แบบต้องแบบบอกคนไข้ว่าโอ๊ยห้ามกินแบบนั้นห้ามกินแบบนี้เพราะว่า preference จะต้องนำมาก่อนจะนำมาสู่การ adherence ก็คือการที่เราสามารถทำได้ตลอด รอดฝั่งแปลว่าทำได้ยาวนะฮะบางคนกินอาหารตามคนอื่นมันจะเป็น fashion diet อย่างเช่นเรากิน ketogenic diet บางคนอาจจะกินได้แค่1เดือน2เดือนพอหลังจากนั้นรู้สึกเอ้ยมันไม่ค่อย match กับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็หยุดไปล้มเลิกไปทำให้เกิดเรื่องของภาวะน้ำหนักที่มันมี regain ขึ้นหรือว่าโยโย่ขึ้นนะ